อ่ะโอเคคำถามต่อมาคือ
ฮะ
ได้ข่าวว่าโสด ลองคบกันเองดูเปล่า ข่าวจะได้เปลี่ยน
อะไรนะอะไรจะได้เปลี่ยน
นี่คุณนี่
อ่า
ได้ข่าวว่าโสด ลองคบกันเองดูเปล่าข่าวจะได้เปลี่ยนฮิว มีคำว่าฮิวด้วยฮิวฮิว
อ่ะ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  ให้พีพีตอบก่อนบ้าง
คือโสดเนี่ยมันเป็นข่าวลือครับ ข่าวจริงเดี๋ยวเราแถลง ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นข่าวลือ
อ่ะฮะข่าวลือ
ครับผม อ่ะเธอตอบสิ
ข่าวลือ
อ่ะ มีเสริมไหมฮะเพิ่มเติม
คือลาว
คือลาว
เอออะไรเนี่ยฮะ
นะ
อ่ะคำถามต่อไปถามว่าอะไรนะฮะ
ฮะ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฮะโอเคโอเคฮะอ่ะ
ฮะ